Say my name.
Breaking Bad ep สอง
Heisenberg.
คลิปนี้มีสปอยนะครับไฮเซนเบิร์กหรือวอเตอร์ไวท์คือตัวละครที่เป็นหัวใจหลักของซีรีส์ชุดนี้ เพราะคำว่า Breaking Bad หรืออาการดีแตกมันหมายถึงพัฒนาการของตัวละครมิสเตอร์ไวท์โดยตรงครับ ช่วงแรกของซีรีส์เราจะเห็นว่ามิสเตอร์ไวท์เป็นพวกก้มหน้าก้มตารับกรรม และเขารู้ตัวดีว่าตัวเองเก่งเกินกว่าจะเป็นครูสอนเคมีมปลาย คือไม่ใช่อาชีพครูไม่ดีนะครับ แต่มันเหมือนมีรถซูเปอร์คาร์ไว้ไปจ่ายตลาดหน้าปากซอยประมาณนั้น ด้วยความที่รู้ศักยภาพของตัวเองอยู่แล้ว และประตูศีลธรรมถูกปลดล็อกด้วยโรคร้ายนิสัยที่แท้จริงของมิสเตอร์ไวท์ก็ค่อยๆ แสดงออกมาครับ และนิสัยที่แท้จริงคือแบบไหน เราจะเห็นได้ตั้งแต่ การ cook ครับว่ามิสเตอร์ไวท์เป็นคนที่แม่นยำและใส่ใจกับรายละเอียดมากๆ
I'm the cook.
จนผลงานของเขาออกมาในระดับที่เปลี่ยนแปลงวงการไปเลย การควบคุมวัตถุดิบจนได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบทำให้เขาเริ่มติดนิสัยที่ใช้กับวัตถุดิบมาใช้กับมนุษย์ด้วยกันเอง และหวังว่าชีวิตจริงมันจะสมบูรณ์แบบไปด้วย ลองคิดดูว่าเรากำลังใช้ชีวิตร่วมกับคนที่มองเราเป็นแค่วัตถุดิบอย่างหนึ่งเท่านั้นแค่คิดก็ปวดหัวแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีใช้คำพูดของมิสเตอร์ไวท์ที่ทำให้ไม่มีใครเถียงเขาได้คืออะไร เริ่มจากส่วนที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้จริง คือการใช้เหตุผลตัดสินทุกอย่างต่อให้มันจะไม่สมเหตุสมผลครับ ฟังดูย้อนแย้งแต่มันจะประมาณว่าถ้ามิสเตอร์ไวท์ให้เจสซี่ไปซื้อของเยอะมากๆ และระยะทางไกล แต่ถ้ามีเงินมีรถมิสเตอร์ไวท์จะบอกว่าไม่มีปัญหา แต่กลับกันถ้าเจสซี่ให้มิสเตอร์ไวท์ไปซื้อของในเงื่อนไขเดียวกันมิสเตอร์ไวท์จะบอกว่าปริมาณงานมันเกินกำลังคนหนึ่งคน จะเห็นว่าเหตุผลทั้งสองของมิสเตอร์ไวท์มันขัดแย้งกันเอง นั่นคือบางครั้งมันก็ไม่สมเหตุสมผล
และที่เป็นแบบนั้นเพราะคนตัดสินว่าเหตุผลไหนมีน้ำหนักกว่ากัน คือมิสเตอร์ไวท์เองครับ
และการจะทำแบบนี้ได้มันต้องมีบางอย่างรองรับเหตุผลเหล่านั้น ซึ่งเป็นส่วนที่ผมคิดว่าไม่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตจริง นั่นคือสภาพจิตใจที่เชื่ออย่างบริสุทธิ์ว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกครับ สภาพจิตใจคือสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ถ้าคุณเป็นคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้ ผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็นอีกแบบครับ ต่างกับมิสเตอร์ไวท์ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดเลย การใช้เหตุผลที่รองรับด้วยความมั่นใจแบบสุดขีดทำให้สุดท้ายมักจะจบด้วยการที่อีกฝ่ายทำตามคำพูดของเขาครับ และไม่ว่าอีกฝ่ายจะทำตามด้วยความรู้สึกแบบไหนก็ไม่สำคัญเลย เพราะว่ามิสเตอร์ไวท์สนใจผลลัพธ์ที่เขาต้องการเท่านั้นสำหรับคนแบบนี้ขอแค่ในซีรีส์ก็พอนะครับ